นาทีเขาจะไม่ประหารชีวิตนะครับ มันจะเป็นสารระเหยในผ้าปิดตาครับ มันจะซึมเข้าทางผิวหนัง แล้วเข้าสู่ประสาท ประสาทตรงนั้นน่ะมันจะทำให้ผู้โดนประหารชีวิตน่ะจำตนเองไม่ได้ว่ากูเนี่ยเป็นใคร ใครฆ่ากู มันจะไม่ได้จองกรรมจองเวรกับบุคคลที่กำลังโดนประหารชีวิตหรือยิงเขาอยู่ มันจะจำอะไรไม่ได้ เมื่อจำอะไรไม่ได้ถามว่าโดนลูกปืนนี่เจ็บไหมเจ็บครับ ดูครับ ดูการตายของเขานะครับ ถ้าเธอไม่เชื่อเธอดูครับ นี่ไม่ใช่หนังวันใดที่เธอเดินก้าวไปอย่างนั้นคือจบเลย
ทุกคนเมื่อเข้าสู่แดนประหารเจ้าหน้าที่จะนำผ้าขาวมาผูกตา
เห็นไหมครับ ตายก็ตายจริงๆ
ก่อนจะนำร่างไปตรึงกับหลักประหาร ให้ระดับหัวใจตรงกับจุดดำบนม่าน และมีกระสอบกั้นด้านหลังอีกชั้นหนึ่ง
เนี่ยครับ คนที่คนที่เธอกำลังเห็นในจอเนี่ยเขาไม่มีความแค้นอะไรกับกับคนที่กำลังจะโดนยิงนะครับ เขาก็ว่ายกมือไหว้ว่าข้าพเจ้าทำตามหน้าที่เท่านั้นไม่.